สวัสดีค่ะยินดีช่องสาวน้อยผู้ไทใจรักเกษตรนะคะ วันนี้ก็จะพามา
เก็บ
เก็บถั่วฝักยาว
วู้ป้ายไปเลย อยู่ตรงไหนคะ วิธีเก็บคือ
เก็บหมุนหมุนหมุน้
โอ ถั่วงามมากเลยครับ
หมุน
หมุนก่อนนะครับมะนาวเห็นไหมวิธีเก็บนะครับ
หมุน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 
ไหนเก็บยังไงเอ่ย
หมุนหมุน
จับไว้นะมือหนึ่งจับก่อนหมุนทีละลูกก็ได้
นี่ได้แล้ว
ห้ามให้ยอดมันหักนะคะ
ยาวมาก
จับก้านมันแล้วก็งั้นเลย
ได้แล้วโอ้โหเหมือนงูเลย
โอ้เอาเก็บไปเดินเดินทีละฝั่ง
วันนี้จะทำอาหารแบบอะไรไม่รู้เพราะว่าเก็บอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
ถั่ว
ไหน จับก้านมันด้วยเดี๋ยวก้านมันหักจับตรงก้านมันลูก จับไว้จับไว้
โอ้ยกลัวมดอ่ะ
จับแน่นๆมะนาวต้องจับใกล้ๆขั้วมัน
กลัวมด หนูกลัวมดนะ
ไป ไปมน
เพื่อนมันชื่อเบเตอร์โคตรกลัวมดเลย
ไปเก็บต่อค่ะ
กลัวมดเพราะมดมันชอบกัดคน
ไปมนทางนี้ไม่มันไปทีละข้าง
นี่ เจ็บมาก
ไหน โอ้
อันนี้ได้หรือยังพ่อ
นี่เก็บลูกนั้นไม่ยังอันนั้นยังไม่แก่ลูกเก็บไปแล้วนะคะ
โห มาสักเก่านะ
เก็บเลยมันไม่เก่ามันเป็น
มันเป็นแค่มดเจาะเฉยๆอ่ะ
ศิลปะ
มันกินได้ไหม
ไหน จับก้านมันไม่เป็นไร หมุนให้ขาด
โอ๊ยขาดละ
เอาลูกเอ้ยมะนาว
อะไร
ลูกเล็กมันต้องเก็บนะคะอันนี้น่ะ
ไหน
อย่างเงี้ยมันยังไม่แก
เหร่อ
เก็บเฉพาะ
โอ้ย
ยังไม่แก่เลย เก็บเฉพาะลูกใหญ่ๆแบบนี้ น้ำมนต์ไปน้ำมนต์เก็บให้ดูหน่อย
มองไม่เห็นท้องฟ้า
วิธีเก็บก็คือ
เอาไปตีดักต้นก็ได้เด็
เอาเก็บอีก ลูกไหนอีก
นี่ไงอันนี้
นี่ไงลูกอยู่พื้นนี่
ใหญ่ไหมอะ
ได้ค่ะ
สองอันนี้ใหญ่ใช่ไหม
สองลูกเลย นี่มะนาวลูกข้างล่างนี่
มันอ่ะ อยู่นี่โอ๊ย สูงเกินไป ได้แล้ว
หมุนจับขั้วมันด้วย นี่นั่น
อยากกิน
อันนึงนะเก็บเลยค่ะ นั่นน่ะลูกข้างล่างน่ะ วันนี้ก็พาเด็กๆมาเก็บถั่วฝักยาวนะครับ
เฮ้ยมีมดเจาะด้วย
วางไว้ค่ะ
ดูก้นใครที่แท้ก้นมะนาว
ไป
ไป
เดินต่อไป
ไม่อยากเก็บแล้ว
ลูกไหนใหญ่ๆเก็บเลย ลูกไหนใหญ่เก็บเลย
นี่คือที่เผาถ่าน
อือฮึ
เผาถ่านแต่มีคนเกิด
ไปเดินอ้อมมาตรงกลางทีนี้
ด้วย
เดินไปค่ะ เดินเข้ามาช่องกลางนี่ทีนี้นะ
น้ำมันต์ถือช่วยอะไรสิ
นี่ลูกหนึ่งนะ น้ำมนต์นี่ลูกข้างล่างนะ มะนาวนี่ลูกนี้ค่ะสองลูกนี่ ลูกนั้นลูกหนึ่ง หมุนนะจับแล้วก็หมุน หมุนแล้วก็ดึงด้วยถึงไหนแล้วเก็บลูกนี้ค่ะนี่ลูกนี้น้ำมนต์ เก็บก่อน เดี๋ยวค่อยไปให้ถึง มะนาวเก็บเลยลูกนี้น้ำมนต์ดูต่อไป
เก็บไม่ได้อันนี้อ่ะ
เดี๋ยวเย็นทางนี้แหละค่ะ นี่ลูกนี้หูดูดิยาวมากลูกนี้นะ ยาวไหม
โอ้
โอ้เก็บเลย
โอ้
โอ้สูงกว่าน้ำมนต์ด้วยนะยาวเท่าน้ำมนต์มันอย่าให้
เอาให้ไหม
ยอดมันหักนะคะ โอ้ เก็บถั่วฝักยาวไหนไหนไหนสูงไหมยาวไหม
เลือดดังก็แดง
ไหนยาวไหม โอ้โห
ดูดิมันยาวเท่าคอคนเลย
เอาเก็บฝั่งนี้ทีนี้ นี่ลูกไหนแก่อีกเลยนั่นน้ำมนต์ลูกอยู่พื้นน่ะ ลูกนี้ก็ได้นี่ เก็บ
ก็ได้
เฮ้ยเอาเดินไป
ล้ม
ไหนลูกไหนใหญ่นี่ไงนี่ไง ได้อยู่ในสองลูกนี่
กินหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
กินหน่อย กินได้
จับก้านมันมะนาววิธีเก็บค่ะจับตรงนี้จับตรงนี้มือหนึ่งห้ามให้ยอดตรงนี้มันหักนะ
ลืม อร่อย
วางถือไปเลยถือไปเลยถือไปเลยแล้วก็ไปวางไว้
กินอร่อยเดี๋ยว
ไหนไป ลูกไหนอีกเนาะ นี่ลูกนี้ลูกนี้ ถึงไหม
น้ำมัน
วิธีเก็บก็หมุนอย่างนี้ไป นี่ยังไม่แก่นี่ลูกนึงเนี่ย
อุ๊ย
สังเกตเห็นไหมครับนี่คือรังมดแดงนะครับ <laughs>
โอ๊ย
เก็บเลยเก็บเลยค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็มู
<laughs> น้ำมนต์ไปไหน หมุนหมุนหมุน
ก็มาดิเจ้ามดข้าไม่กลัวหรอก มันเข้าไปไม่ได้มันก็กลับไม่ได้
ไป
แล้ว
โอ้ไปเดินต่อไป
ก็จะข้ามปีหัวข้า
เดินต่อไปอีกค่ะเดินไป
ไปฮะใครทำไม
เป็นอะไรคะคายทำไม กินเยอะเกินนั่นแหละไปเดิน
ขม ขมเหรอ
นี่ไงลูกนึงเนี่ย มันไม่เก็บแล้วคะ
เดี๋ยวเก็บเองสิ
ถั่วมันยังไม่ดกเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็น เพิ่ง
มาแล้ว
เริ่มต้นนะครับ ยังไม่เต็มที่ ครับ
อันนี้มันมีรังมดแดงอยู่ข้างในอ่ะ
ใช่แล้ว
โยนทิ้งเลย
ไม่ หมดหรือยังคะ
หมดแล้ว
โอ้ดูสิครับกำลังแตกยอด สวยงามเลย
จบคลิปได้ยังเนี่ย
ถั่วฝักยาว
แกมันตกเด้ง
ไหนไปเดินเดินกลับก่อนนี่ไงลูกหนึ่งที่บิดบิด
ตกดิน
นี่เก็บเอานี่
อะไรเขาวางไว้ตรงนี้
เก็บเอาค่ะลูกนี้นะ มะนาว
ไม่เอาเก็บเลยเดี๋ยวขอดูดอก
เก็บเอาลูกที่มันงอๆข้างล่างนะเห็นไหมเนี่ยไม่ใช่
คนหยิบให้มัน
มอนมะนาวน่ะลูกนั้นน่ะที่มันโกงใช่ค่ะ
นี่ โอ้เหมือนงูเลย เดอดีดงเดอดีดงดีดงมาเต้นมาตรง ดีโดดีโด
ได้ยัง ถั่วฝักยาวนะครับวันนี้
รอด้วย รอด้วย
โอ้วันนี้ได้ถั่วเยอะเลยเอ้ย โอ้ถั่วฝักยาว อ้าวเจ็บเสร็จแล้วต้องทำยังไงเอ่ย
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วนะคะ
คลิปการทำอะไรวันนี้
การเก็บถั่วฝักยาว
โอ
วันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
้
Subscribe อยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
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 ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำมันหน่อยนะคะ